Ford Everest นะครับวันนี้ติดตัวชุดคานขวางของ Thule นะครับผมพร้อมตัวกล่องของ Thule นะครับ ตัวนี้คานจะเป็นรุ่นคาน Wing Bar Evo นะครับผมเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับพร้อมขาจับ753ชุดกิจตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับผมส่วนตัวกล่องอันนี้จะเป็นตัวกล่องรุ่น Motion XTL นะครับผมจะเป็นสี Black Glossy นะครับ ตัวนี้ตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องนะครับ พื้นผิวจะเป็นสีดำเงานะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวชุดกุญแจล็อกนี้ก็เป็นกุญแจล็อกไอ้ขโมยนะครับ สามารถเปิดปิดได้สองฝั่งมีกุญแจล็อกนะครับผม ตัวขาจับเป็นแบบระบบก้ามปูนะครับ ตัวนี้สามารถยึดจับได้กับทุกคานจะเป็น wing bar จะเป็นคานเล็กหรือคานใหญ่ก็ได้หมดนะครับผม ตัวขาจับอันนี้งานตรงรุ่นมียางรองให้ครบนะครับผมไม่ต้องดัดแปลงนะครับ โอเคครับสำหรับ Ford Everest นะครับ ติดชุดคาน Thule Wing Bar Evo ครับ พร้อมกับตัวกล่อง Thule Motion XTL ครับผม